สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับ หลวงปู่หลิวนะฮะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่หลิวพิมพ์จิ๋วครับ วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ ดูได้นะครับ สวยงามนะครับ ก็เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับ แต่ว่าเป็นพิมพ์จิ๋วเล็กมากครับ สวยงามครับ ไม่ได้เจาะรูนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนใหญ่พระองค์เล็กๆครับ เขาจะไม่ค่อยเจาะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไปเลี่ยมเอา เลี่ยมทับไปเลย แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ หลวงปู่หลิว เขียนว่าหลวงปู่หลิว เก้าศูนย์ นะครับ ก็อักขระรอบนะครับด้านนี้ก็เป็นเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับ สวยงามครับ ถึงองค์จะเล็กแต่ก็ดูแบบว่า คือตอนนี้ผมคัดองค์เล็กๆมามาทำคลิปเยอะนะครับ เพราะว่า เอ่อ เผื่อจะเอาไปบางคนเขาจะหาเพื่อไปแบบว่าเลี่ยมให้ลูกๆใส่นะฮะ หรือว่าให้แฟนใส่ ซึ่งเล็กดีนะฮะ พุทธคุณก็ดีครับ หลวงปู่หลิว นี่ฮะ พอลงจากซูมนะครับ องค์ตีดเดียวครับ เดี๋ยวเรานำเหรียญมาเทียบให้ดู เห็นไหมครับ <laughs> เหมือนกัน ช่วงนี้เจอแต่เหรียญเล็กๆฮะ เนี่ยฮะเหรียญสลึงนะครับ อันนี้ จิ๋วเดียวเลย แต่ก็น่ารักดีนะฮะ ถ้าเอามาเลี่ยมใส่แทนจี้เลยอะใช้ได้เลยครับ ตอนนี้มีหลายรุ่นนะฮะ ที่ที่เนี่ยหลายคลิปนี้ผมพยายามเอาคัดมาทำแบบองค์เล็กๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าพอดีสะดุดตาในความเล็กนะฮะ แล้วก็เลยเอามาลอง เอ่อ เอามารวมๆกันแล้วก็ทยอยทำคลิปไปนะฮะ ครับผม ก็ ฝากไว้เช่นเคยนะครับ เหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะฮะหลวงปู่หลิว พิมพ์จิ๋วนะฮะวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ ถ้าชอบกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกวันนะฮะ และเช่นเคยครับ ขอขอบคุณอันนี้ทุกคลิปต้องพูดเลยนะฮะสำหรับผู้ที่กดติดตามนะฮะ แล้วก็รับชมช่องพระเครื่องไทยของเรานะครับ ชอบไม่ชอบยังไงมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์ใต้ใต้ใต้คลิปได้นะฮะว่าเออเสนอความคิดเห็นยังไงอันนี้ใช่อันนั้นไม่ใช่อะไรคือ เราแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเราเป็นเหมือนคิดว่าเป็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันนะฮะ อะไรที่แบบว่าเออ มันไม่ใช่มันหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยแย้งได้ แล้วก็อย่าถือสานะครับเพราะว่ามือใหม่อะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกๆคนเลย สำหรับ การติดตามและทุกๆคลิปที่ รับชมของเรานะฮะขอบคุณครับ